สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาเช็คเหรียญนะคะ ที่ส่งมาจาก เอฟ ซี นะคะ ขออนุญาต ขออนุญาตปิดชื่อผู้ส่งค่ะ เห็นแต่ชื่อผู้รับแล้วกันนะคะป้านาถค่ะ อึ๊บ เอากล่องออกไป มาดูเหรียญกัน ใส่ถุงนี่มาชอบจังเลย ป้านาถชอบมากเลยถุงผ้าเนี่ย ถุงผ้าของกรมเนี่ย แต่ป้านาถก็ใส่ใส่คืน ใส่ให้ คนที่เขาซื้อไปเนาะต่อโฮซีนมาให้ป้าด้วย อันนี้สิบบาทปีอะไรเนาะค่ะ เหรียญจาก เอฟ ซี นะคะสิบบาทปีสองห้าสามสี่โอ้ยชอบจังเลยมาอีกแล้วสามสี่เมื่อกี้เพิ่งจะรีวิวไปสามสี่อันนี้เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดเหรียญโอ้ก็รวมจะได้ร้อยเหรียญแล้วนะเนี่ย โอเคสามสี่ยี่สิบเจ็ดเหรียญค่ะสิบบาทปีสองห้าสามสี่นะคะมายี่สิบเจ็ดเหรียญป้านาถรับซื้อค่ะสิบบาทปีสองห้าสามสี่รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทนะคะเนี่ยค่ะ เอ่อคัดมาแบบนี้เลยนะคะอันนี้เป็นสิบบาทปียี่สิบเหรียญปีอ่ะ ก็เขียนสามสี่นี่นาแล้วนี้ล่ะ อุ้ยสามสี่เหมือนกันเลย อ๋อไม่ใช่อันนี้สี่สองแหมเนี่ยดีใจ เขาเขียนสามสี่ไปนั่นนึกว่าสามสี่มาเยอะๆอ๋ออันนี้สี่สองแต่ราคาเดียวกันแหละยี่สิบบาทโอเค ไม่รู้ว่ายี่สิบเหรียญหรือยี่สิบบาท ก็เหมือนกันนะคะเหรียญราคาเท่ากันราคายี่สิบบาท สี่สองปัดโธดีใจหมดนึกว่าสามสี่มาเยอะขนาดนี้ ค่ะอันนี้จะเป็นอะไรล่ะ สี่สาม สี่สี่เนี่ย อ๋อมีแค่นี้เองสี่หนึ่งไม่มีเลยเจ้านี้อ้าไม่มีสี่หนึ่งมาให้ป้าเลยไม่มีสี่หนึ่งมาเลยค่ะเจ้านี้ไม่มีสี่หนึ่งมาให้ป้าเลยจะมีสี่สี่ ห้าสามเขาไม่ค่อยหากันนะคะเขาบอกว่าดูยากมั้งห้าสาม ห้าสามไม่ค่อยมีมานะป้านาก็รับนะห้าสามอุ้ยเหรียญนี้ก็สวยเนาะเนี่ยค่ะ แต่ต้องตัดอยู่แล้วล่ะค่ะถุงเหรียญไม่ครบร้อยอ่ะตัดไปเลยดูเหรียญดูเหรียญสวย เนี่ย เห็นไหมคะสวยนะเหรียญอย่างเงี้ยผิวยังอยู่สองห้าสี่สาม เหรียญดีค่ะเหรียญดีหมดเลยเหรียญสวยหมดเลย ใช้ได้เลยค่ะเหรียญ เพราะเมื่อก่อนน่ะ เมื่อก่อนน่ะเขาเคยมีส่งเหรียญที่ไม่สวยมา แล้วป้านาบอกว่าเหรียญไม่สวยขายไม่ได้เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยขายไม่ได้ค่ะ สึกอย่างนี้นะคะแต่ก็ไม่เป็นไร ส่วนต่างห้าบาทอันนี้เราก็ขาดทุนไปแล้วห้าบาทส่วนต่างนะคะ อย่างเงี้ยสึกค่ะอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ขายไม่ได้ แต่ไม่บิน ไม่บินแต่สึก บินอย่างนี้ก็ขายไม่ได้ เนี่ยบิน เอามา มาคละให้กับเหรียญสวย เฉลี่ยให้นะคะสิบบาทปีสองห้า สี่สามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท อันนี้อ่ะกรีดดูแล้วเรามากรีดอะไรอีกนะเมื่อกี้สามสี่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 ไม่ต้อง อันนี้ อันนี้สี่สองไม่เอาเอาสามสี่ชอบ เนี่ยค่ะเหรียญเหรียญเนี่ยเขาค่อนข้างจะสึกเห็นไหมคะ สึก สึกเยอะด้วยค่ะเหรียญนี้เพราะว่าเขาผ่านใช้มานานนะคะ เหรียญที่ป้านาถรับซื้อนะคะเหรียญ เหรียญปกติเลยนะคะเหรียญสิบบาทที่รับซื้อนะคะก็จะมีปีสองห้า สามหนึ่งเนาะห้าร้อยถึงหนึ่งพันสองห้า สี่หนึ่ง สองห้าสี่หนึ่ง เหรียญละหกสิบบาท สองห้าสี่สอง สี่สองสองห้าสี่สอง อ่าเหรียญนี้สองห้าสี่สองค่ะเหรียญละยี่สิบบาท เนี่ยค่ะ สองห้าสี่สองนะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท ดูเพียงพศค่ะขายไปนั่นไม่ต้องดูอะไรเลยนะคะเขาบอกหลายคนถามมาว่าต้องดูตรงไหนบ้างดูอะไรบ้างไม่ต้องเลยค่ะดูพศผลิตอย่างเดียวสองห้าสามหนึ่งก็ดูที่พศอย่างเดียวค่ะพศผลิตนะคะสองห้าสามหนึ่ง ห้าร้อยถึงหนึ่งพันดูแค่พศค่ะสองห้าสี่หนึ่งเช่นกันนะคะดูแค่พศ สองห้าสี่หนึ่งรับซื้อหกสิบบาท สองห้าสี่สอง รับซื้อ ยี่สิบบาทสองห้าสี่สอง ยี่สิบบาท สองห้าสามสี่ จริงๆสองห้าสามสี่อ่ะเขาจำนวนผลิตเขาเขาเยอะกว่าสี่สองนะคะแต่เป็นน่าให้ความสำคัญเขาเพราะว่าเขาผลิตมานานสองห้าสามหนึ่งจำนวนผลิต หกหมื่นสองร้อย เหรียญสองห้าสี่หนึ่งจำนวนผลิต เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญสองห้าสี่สอง สองห้าสี่สองจำนวนผลิตหนึ่งล้านกับสามหมื่นเหรียญสองห้าสามสี่เหรียญนี้ที่อยู่ในมือเนี่ยนะคะสองห้าสามสี่จำนวนผลิตหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเหรียญเนี่ยค่ะจำนวนผลิตหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเหรียญค่ะสองห้าสามสี่แล้วก็ต่อมาสองห้า สี่สาม เหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่สามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทนะคะเหรียญสองห้าสี่สามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทสองห้าสี่สามจำนวนผลิตหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญ ค่ะถือว่าไม่เยอะนะคะเพราะว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนเป็นสตางค์ทอนเนาะหมุนเวียนหมุนไปเวียนมานะคะก็ย่อมจะ ชำรุดสูญหายไปตามกาลเวลาแล้วเหรียญรัชกาลที่เก้านะคะใครมีโอกาสเก็บได้เก็บเลยนะคะอย่างป้านาถนะคะทุกคนก็คงจะเป็นหลายคนจะเป็นเหมือนป้านาถที่ว่าถ้าเจอเหรียญใหม่ก็จะใช้เหรียญใหม่ไปก่อนนะคะเจอเหรียญนี้ก็จะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้จนกว่าจะใช้อ่ะนะคะเก็บไว้จนสุดท้าย ค่ะสองห้าสี่สามนะคะรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท แล้วก็มีอีกเหรียญหนึ่งค่ะอีกพศหนึ่งพศสุดท้ายที่ป้านาถรับซื้อค่ะสองห้าห้าสามเป็นเหรียญที่ เป็นเหรียญที่พระเศียรโตแล้วนะคะพระเศียรเป็นเหรียญปัจจุบันอะสองห้า ห้าสาม สองห้าห้าสามรับซื้อเหรียญละ สิบห้าบาทเช่นกันค่ะสองห้าห้าสามจำนวนผลิตหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันเหรียญนะคะเป็นระดับต่อจากสี่สามเนี่ยค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะร้านป้านาถอยู่ตลาดไทยคลองถมมาหาป้านาถได้ค่ะวันอังคารและพฤหัสบ่ายโมงถึงสามทุ่มหรือหรือ ติดต่อเพิ่มเพื่อนมาถ่ายรูปส่งมาให้ดูส่งของมาของถึงโอนตังค่ะ